เตะจนแขนยกไม่ขึ้น ตะวันฉายปะทะดาวิดคีเรีย
ใช่ครับลงล่างขึ้นบนล่างขึ้นบนนะแต่วันนี้ไม่ได้เตะคอเพราะว่าเขารู้ตอนแรกเห็นรู้สึกเขาช้าๆเอื่อยๆก็แต่ยัดไปอีกทีเขาก็เจ็บเลย
เอาจริงผมก็ไม่คาดคิดว่าตะวันฉายจะเตะหนักขนาดนั้น ดาวิดคีเรียแม้ว่าเขาจะขาดความคงเส้นคงวา กับคนบางคนที่คาดว่าเขาน่าจะสู้ไม่ได้ เขาก็ดันชนะน็อกกับคนบางคนที่คิดว่าเขาคงจะทำได้ดี เขาก็ดูเฉยๆ เรียกว่าเป็นนักสู้ที่ฝีมือดี แต่ความคงเส้นคงวานั้นไม่ค่อยมี พอได้ข่าวว่าปะทะกับตะวันฉาย ก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายเหนือกว่า ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่ แต่ที่คาดไม่ถึงยิ่งกว่าก็คือ มันจบด้วยการน็อกเอาท์ถือโอกาสนี้แจ้งข่าวตอนนี้รชตะเดินทางไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อลงแข่งกีฬาแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะทำการเตะ เพื่อเฟ้นหาคนที่เก่งที่สุดของประเทศนี้ และชิงตั๋วเพื่อเข้าคัดตัวเป็นทีมชาติไทย เริ่มวันที่ สิบเก้า ครับของรชตะนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ได้ดูกันว่าปีนี้เราไปถึงฝั่งฝันแล้วหรือยัง ส่วนทีมนักกีฬาที่เดินทางไปแข่งเทควันโดโค้ชตองก็บริจาคให้กับนักกีฬาเพื่อไปทำการแข่งขันด้วยนะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะไปสมัครเพื่อเป็นนักกีฬาได้ที่ เอส เจ พี นครศรีธรรมราช แล้วก็เทควันโดมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ
เขาเป็นคนที่ทนนะแข็งแรงนะเขาหมัดเขาใช้ได้เลยเขาเขาฮุกแรงเขาต่อยแรงผมก็โดนมีโดนนะผมโดนผมก็อยู่ได้ผมไม่เมา แล้วก็มีโดนบ้างแหละมันต่อยมวยมันก็ต้องโดนกันบ้างแหละ
และนี่คืออีกครั้งที่มวยหมัดปะทะกับมวยเตะ ฝั่งของดาวิดคีเรียเสียเงินครับ ฝ่ายแดงคือตะวันฉาย ตะวันฉาย รอบนี้คือบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง ว่าเขาจะโดนรอยด้วยกัน โอ้โหหวดไปหวดต่อเนื่อง อัดไป คีเรียเข้ามานี่โอ้โหโดนครับ คีเรียโอ้โดนหวดแต่ก็พยายามฟันฝ่าเข้าไปเพื่อที่จะ ปล่อยหมัดที่นี่ ได้ข่าวว่าหมัดของเขาก็ไม่ธรรมดาอยู่นะ พุ่งเข้าไป ต่อยไม่ถนัดครับหมดยก ว่ากันต่อ ตะวันฉายเตะขาจีบ แล้วถีบ ดาวิดคีเรียโอ้จะเข้าฮุกครับโอ้แล้วก็แอบจิ้มนะครับ อือหือติดแขน ในคิกบ็อกซิ่งนั้น ติดแขนถือว่าไม่ได้แต้มนะครับ นอกจากว่าเตะจนกว่าป้อมปราการจะ เรียกว่า เอาไม่อยู่ป้อมปราการแตกอะไรอย่างนี้ครับแต่ถ้าหวังแต้มเนี่ยติดแขนเตะ ติดบังเนี่ยถือว่าไม่ได้นะครับ ถีบไป โอ้ยติดแขนอีกแต่ว่า ป้อมจะแตกหรือยัง โอ้โหต่อย ถีบ คีเรียโอ้ยโดนรัวหมัดแต่กาดแน่นนะครับ หวดขึ้นบนเตะแขน แล้วโอ้ยโดน ดาวิดคีเรีย จะหวดขึ้นโอ้เตะโดนแขนเนี่ย เอ้ยหวาดเสียวแขนเขาเหลือเกิน มาหมดยกก่อน ลุยกันต่อหวดไปต่อหวดไปต่อ คีเรียหวดขึ้นบ้าง โอ้โหเอ้านี่ไงนี่ไงเรียบร้อยโอ้โหดูอีกทีนะ มัน อือหือ ป้อมแตกครับ ด้วยความที่ตะวันฉายอาจจะไม่ค่อยจะออกไปแข่งต่างประเทศผมก็เลยไม่ค่อยได้ดูเขา ซึ่งใครติดตามช่องผมมานานก็จะรู้ว่า ผมมักจะดูการต่อสู้ในต่างประเทศซะเยอะกว่าแต่ถ้าเกิดว่ามีคนไทยคนไหนออกไปแข่งในรายการใหญ่ๆในต่างประเทศติดตามดูแน่นอนซึ่งในด้านนั้นตอนแรกตะวันฉายก็ไม่ค่อยจะมีเพราะเขาต่อยในประเทศแต่พอเริ่มเห็นเขาเตะคู่ต่อสู้คนแรกเตะที่ขาแล้วน็อก แล้วคนนี้โดนเตะที่แขนแล้วน็อก ผมว่าลูกเตะของเขามัน น่าติดตามว่าครั้งหน้าเขาจะเตะตรงไหนน็อกอีกหรือเปล่าแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาไปเจอใครด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันยังมีตัวเก่งๆอยู่อีกหลายคนและนี่คนเก่งอยู่กันเต็ม